หูด้านซ้ายขององค์พระพุทธชินราชครับจะติดกับเส้นซุ้มเรือนแก้วครับมีดอกนะครับเป็นลักษณะทรงหยดน้ำอยู่ตรงกลางหนึ่งแล้วก็มีรัศมีนะครับตรงใต้นี้จะเขียนว่านขจก
คนดูส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กด Subscribe นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องแบบนี้นะครับสามารถกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องเรานะครับมีสาระความรู้ใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นหน้าจอท่านลงไปกดติดตามและไปดูคลิปต่อได้เลย
สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับเหรียญพระพุทธชินราชปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ จังหวัดพิษณุโลกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหลังยันหนังสือสามแถวนะครับอันดับแรกครับเราสังเกตเลยนะครับตรงบริเวณหูด้านซ้ายขององค์พระพุทธชินราชครับจะติดกับเส้นซุ้มเรือนแก้วครับหูตรงนี้ครับติดกับเส้นรัศมีหรือเส้นซุ้มเรือนแก้วนะครับแต่ฝั่งนี้จะไม่ติดฝั่งนี้จะห่างส่วนต่อมาครับด้านบนนะครับจะเป็นลักษณะเป็นเปลวเพลิงนะครับเป็นลักษณะเหมือนดอกมีดอกนะครับเป็นลักษณะทรงหยดน้ำอยู่ตรงกลางหนึ่งแล้วก็มีรัศมีนะครับด้านข้างดอกจะลึกคมชัดมากนะครับยิ่งเหรียญไม่ผ่านการใช้ก็จะลึกมากจากนั้นครับจุดที่สามครับด้านหน้าครับตรงใต้นี้จะเขียนว่านขจกจะเป็นตัวรอลึกรอลึกยาวลงมาตรงนี้น่าจะเป็นนอนหนูตรงนี้จะเป็นรอลึกอันนี้จะเป็นจอจานแล้วตรงนี้จะเป็นกอไก่ซึ่งย่อมาจากนาถาจารุปกรณ์นะครับซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตเหรียญพระพุทธชินราชจุดที่สี่ครับตรงสังกติตรงนี้ครับจะเป็นเม็ดไข่ปลาซึ่งเม็ดไข่ปลานี้จะมีความคมชัดเส้นซุ้มเรือนแก้วตัวหนังสือจุดต่างๆครับเป็นจุดที่สามารถพิจารณาได้เลยนะครับเป็นเม็ดคมชัดมากเหมือนปั้นมาแปะเลยนะครับต่อให้ใช้เพียงใดก็มีความคมชัดนะครับแล้วสังเกตนะครับจุดที่ห้าถ้าพระสวยเดิมๆนะครับหูเชื่อมจะเล็กรูจะไม่กว้างเท่าไหร่จุดที่ห้านะหูเชื่อมจะเล็กส่วนห่วงก็จะเป็นห่วงตรงนี้เขาจะเป็นรูปไข่ทรงแคปซูลนะครับจะเป็นรูปไข่วงรีนะจากนั้นครับพลิกด้านหลังมาทำไมเขาถึงเรียกว่าหลังยันสามแถวมีสามแถวกับห้าแถวอันนี้จะเป็นหนึ่งแถวสองแถวสามแถวเขาเลยเรียกว่าหลังยันสามแถวหรือหลังตัวหนังสือสามแถวครับถ้าเป็นสามแถวแบบนี้เขาเรียกว่าหลังหนังสือสามแถวนะครับจุดที่สองครับหัวสระอาจะอยู่ติดกับปลายมอม้าเลยชิดกันเลยครับหัวสระอาจะอยู่ชิดมอม้านี่คือจุดที่สองนะครับนะส่วนจุดที่สามครับเหรียญนะจะเป็นการปั๊มกระบอกเราจะสังเกตเห็นจะมีขอบตั้งสันช่วงฝั่งนี้ครับซึ่งเป็นขอบตั้งขอบจะหนาๆนะครับส่วนบริเวณอื่นจะบางๆนะครับขอบจะตั้งเนื่องจากเป็นการปั๊มกระบอกแล้วตัวหนังสือครับจะมีความลึกคมชัดมากเป็นธรรมชาติเลยเห็นไหมถ้าเรามีของแท้ไว้ดูนะครับเราจะแยกออกเลยความลึกความตื้นต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับก็ใครมีนะครับยินดีรับเช่านะสวยๆหลักแสนนะครับสภาพนี้ก็หลักหมื่นนะครับนะนะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ